อยู่ปึ๊กเลย ของผมไม่มี ถ้าจะลั่นเนี่ยถ้ากระแทกอย่างเงี้ย กระแทกอย่างเงี้ย ถือว่าไม่ลั่น แต่ไฟแช็กโยนลั่น
อืม มืดจังวะเนี่ย
นี่อาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่องอนันต์นกเขาใหญ่ครับผม
นี่
อี พี นี้ก็ไม่ได้ไปต่อนกครับ
เต็มที่เลยอาจารย์
ก็มีมานัดรับเพนียดกับ
หันหน้ามาเนี่ยอาจารย์
ทางบ้านแพ้วครับผม
วันนี้วันนี้อาจารย์นั่น
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าค่ายค่ายค่ายอาจารย์นันอ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำกินข้าวก่อน
ครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับนี่ครับ
อ่า
อ่าช่างเพนียดครับ ผมมารับเพนียดกับ อาจารย์นัดครับผม
ของผมอาจจะไม่เหมือนของคนอื่น
ครับใช่ครับ
แต่ละค่ายอาจจะแตกต่างกันไป เทส
สวยสวย
นี่ให้อาจารย์นันดูนะ
ครับผม
คือการขึ้นเล่นเล่นตัวนี้อยู่ไหมปกติ
ไม่ไม่เคยเล่นเลยครับ
ไม่เคยเล่นเออ
ก็อยากไปลองสายป่าดูครับเนี่ยอาจารย์อ่ะ
อ่าอยากไปลองสายป่าอ่าลองดูที่จริงเนี่ย
ใช่ครับ
ของผมเนี่ย อาจจะไม่เหมือนของคนอื่น ดึงเนี่ยถ้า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 จะขึ้นง่ายเนี่ยตั้งเข้าไปมันจะเสียบเข้าตาข่ายปั๊บ
ครับ ครับ
คนง่ายเลย มันง่าย ถ้าคนไม่เคยเล่นอาจจะยากนะดึงเนี่ยเนี่ยเข้าเงี้ยงกดปั๊บ
ครับอืม
ยกขึ้นเลย อยู่ปึ๊กเลย
อืม
ของผมไม่มี ถ้าจะลั่นเนี่ยถ้ากระแทกอย่างเงี้ย กระแทกอย่างเงี้ย ถือว่าไม่ลั่น แต่ไฟแช็กโยนลั่น
อืม
อย่าพึ่งดิลองหัวแตกอย่าไปเล่นของไม่มีนก
<laughs> เดี๋ยว เออมัน
โอ้อาจารย์ไม่ไหวเลย
เออมันต้องรับมัน
มันไม่เล่นเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ย
มันต้องมือรับด้วยนะ
อยู่กับช่างสิจะกลัวอะไร
เออเอ๊
อาจารย์ไม่ใส่กันลั่นเลยเขาเลย
ไม่ต้องโถไม่ควรเล่นผมเนี่ยผมจะบอกให้ถ้าคนเล่นเป็นของผมเนี่ย เนี่ย
อ
ไฟแช็กลงเนี่ยถ้านกเหยียบไฟแช็กลงไม่ลั่นนี่ก็เกินไปแล้ว
ื ม ครับใช่ใช่ใช่
แต่โยกไม่มีลั่นลมพัดไม่มีลั่น
สวยครับผม
อ่ะเช็คของก่อน
ไม่ไม่ต้องใส่ใช่ไหมครับอาจารย์เนี่ย
ไม่ไม่ต้องใส่ก็ก็ลองดูแล้วก็คุณโยกแล้วลมพัดลั่นไหมล่ะ
อ๋อ อืม
ว่าคุณต้องเล่นดูก่อนว่าเออไม่ถูกใจหรือว่ามันลั่นเนี่ยคุณเนี่ยเนี่ยเสียบขึ้นมาเนี่ยงัดลง
ครับครับ อืมอืมครับ
คือนกถ้าอยู่เนี่ยเข้าล็อกถ้าอยู่บนไหนเนี่ยโยกคันนี้ไม่ลั่นเนี่ยคุณว่าลั่นไหมล่ะ อ่ะคุณว่าลั่นไหม
ไม่ไม่กระเทียนไม่ลั่น
อ่ะ
อืม
ไม่แต่ถ้าลายนกกระโดด
เนี่ยถ้าขึ้นเนี่ยถ้าขึ้นเนี่ยเนี่ยคุณลั่นไหมล่ะถ้าคุณอยากให้มันลั่นคุณก็แทง นี่นกเราขึ้นมาเนี่ยเราขยมเนี่ยละขึ้นเนี่ยเนี่ยลั่นไหมเนี่ย
<laughs> อ่าอ่าอ่าโอเคครับอืม
แต่ไฟแช็กมันมาลั่นพอเนี่ยผมอ่ะ
อืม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 โอเคครับ
ถ้าคนไม่เคยเล่นเนี่ยปุ๊บเนี่ย อ่า ดูเดี๋ยวอันนี้ใส่ที่ติดกล้องให้ด้วยครับถ้าเป็นแบบนี้ผมผมถ้าคุณแบบยึดนะผมผมว่าถูกใจอาจารย์ป่ะไม่ไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรถ้า
อืมสวยครับสวย ไหนครับไหนมาดูหน่อยครับ
เดี๋ยวผมใส่ให้ผมทำไว้ให้อยู่เผื่ออาจารย์จะติดกล้องแบบ
เนี่ยเนี่ยจะติดแบบนี้เลยครับอาจารย์เนี่ยจะเอาตัวนี้เลยเนี่ย
โทรศัพท์ เอาตัวนี้ก็ติดได้ถ้าคุณมีขากล้องคุณ
ของของเราจะจบ
มันยึดติดเลย
ของเราจบกับของผมอันไหนเล็กกว่า
ของ เท่ากันครับวัดวัดได้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับวัดวัดได้เลย
เท่ากัน
ผมจะบอกให้เนี่ยผมใส่ทิ้งไว้ให้อาจารย์นี่เผื่อจะติดกล้องโทรศัพท์หรืออันเนี้ย
อืม อืม
หมุนซ้ายขวาถ้าคุณติด ติดหรือจะเอาเอียง นะ
ครับครับ
มันมันมันมีขายึดได้เนี่ยเจาะ
ครับครับมันมีมันมี
คนถ้าคนทำเป็นนะ
ครับครับครับ
แต่ว่า อันนี้ผมเผื่อไว้ถ้าไม่ไม่ชอบก็ถอดออกจะเอ็นซ้ายขวาคุณก็เสริมขึ้นมาเนี่ยคือง่ายผมหาไม้เบาๆไว้ให้
อื ม อืม ครับครับ
เผื่อมันจะไม้หนามมันก็ไม่ดีขึ้นพะเนียดรวมนกรวมใบไม้ ถ้าจะอาจารย์เอาก็เอาไปไม่เอาก็ไม่เป็นไรนี่ผมทำไว้ให้เลยพออาจารย์บอกอยากติดกล้อง
อืม ครับครับ ครับครับ
อาจารย์ไหนคอนไอ้นั่นคอนเถียน
ครับ
นั่นไงดัดไว้อยู่มันยังไม่ฟื้น
อืมนี่ครับอู้ยเบาครับผม
ไม่เอาตากแดด
เบาดี
ผมไม่กล้าทำเล็กกว่านี้กลัวจะจะดันแบบไม่ไม่เคยเล่นพะเนียดผมปกติผมจะทำเล็กกว่านี้อกมัน
เออของอาจารย์นันที่ทำเล็กแค่
<laughs> เอาคือทำเล็กแทบมันว่า
ไม่ปกติผมทำเล็กกว่านี้นะนี่กลัวอาจารย์นัน
เล็กเล็กกว่านี้ผมเห็นของ
ไม่ใหญ่
ลั่น
อาจารย์สายเล็กกว่านี้นะ
อาจารย์นันที่ทำใหญ่
ฮะ
ของอาจารย์สายเล็กกว่านี้นะ
ใช่ผมต้องทำเล็กกว่านี้ปกติ เพราะผมเน้นเบา
อืมนี่ครับผม
ดูรายละเอียดเก็บให้เนียนเก็บ
มารับเพนียดครับอาจารย์นัดนะครับผม
อืม
อ่า สนใจก็
ผมดัดไว้ให้แล้ว
ทักได้นะครับผม
ลองอันนี้
Facebook ก็
ลองอันไหน ลองอันไหนสวยเรียกอันนี้สวย
เอ่อ Facebook อะไรนะอาจารย์
มันมันต้องเข้า Facebook ก็ถนัดแสนสุขเหมือนกันน่ะนัดแสนสุขเหมือนกันของผมก็
นัด เออนัด ธนัดแสนสุข อืม
ไลน์ก็นัดแสนสุขเหมือนกัน
ครับไลน์ก็นัดแสน
YouTube ก็ช่างนะ
YouTube ก็ช่างช่างนัดเนาะ
อืม
อันไหนอาจารย์
ถ่ายทางนี้ด้วยอาจารย์
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายครับ
นี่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 พร้อมส่งมันสุขนัดส่งมาเนี่ย
ครับผม
ขาลองเนี่ยดูได้คอนบนก็เช็คได้เนี่ยคอนบนนี้ อันนี้ เนี่ย นี่คือคอนบน
นี่ครับผมโอ้ยสวยๆทั้งนั้นนะครับผมพี่น้อง
เนี่ยคอนบนเนี่ย เนี่ย สนใจคอนบนเนี่ยอันนี้ไม้ประดูแดง อันนี้อันนี้ติดชิงชันให้ปลายนี่ติดชิงชันให้
อืม
เนี่ย
นี่นะ
อ่า ติดชิงชันให้เนี่ย สนใจคอนบนเนี่ยอันนี้ใส่ พี อี ให้
ครับผม
อืม
ยังไงสั่งได้ใช่ไหมครับอาจารย์
อันนี้ก็ ฮะ
จะชอบยังไงก็สั่งได้เนาะ
อันนี้เจ้าของอ่าสั่งได้สั่งได้หมดอันนี้ก็เนี่ยรีวิวได้อันนี้ก็ชานเดียวอันนี้ก็พร้อมส่งอันเนี้ย
อืม
ขึ้นกดอันเนี้ยปล่อยล็อกกลไกช่างนัดง่ายๆกลไกช่างนัดง่ายๆปล่อยล็อกเลยเนี่ย
อืม
ขอแต่เหยียบ ไม่มีพลาด
เหยียบนี่ก็ลั่นเนาะ
ลั่นครับตัวนี้ตกปั๊บลั่นเลยเนี่ยเนี่ยเข้ามาตกข้างหน้านี่ลั่นเลย
อืม อืม
ระบบแบบเนี้ยเนี่ย เช็คได้ เนี่ยมันดับเผาไฟมามาสองวัน <laughs> ดำปีเลยนั่นน่ะเผาไฟอยู่นั่นน่ะ เห็นไหมล่ะไฟไหม้อะนะมันมันไม่คืนเนี่ยมันงอเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่คืนขึ้นตรงเนี่ย บิดยังกับเขาควายเนี่ย นี่ยังไม่เสร็จอันนี้ไม้สักเนี่ยอาจารย์ นี่ได้ลงรายละเอียดอันนี้ไม้สักอันนี้ลูกค้าสั่งนี่ไม้สักยังไม่แกะลาย
อืม ครับ
อันนี้เบามากเนี่ยขีดกว่าๆตัวนี้ขีดกว่าๆเอ้ยกินน้ำกินท่าก่อนดิ
ครับครับผม
น้ำหายเย็นก่อน
นี่ครับนกก็มีนะครับผม
เออ
อาจารย์นก
ขายหมดแล้วแต่ก่อนเต็ม
ละ
เอ้ยเนี่ย
<laughs>
แต่ก่อนเต็มขายทางการสายนี่มาไม่ว่างเฮ้ยตรง
อืมนี่ครับผม นกอาจารย์ก็มีนะครับผม
สองตัวมีเจ้าของส่งที่สิบห้าไป แพร่ ไปฝึกไปแพร่
ลูกผสมหมดใช่ไหมครับอาจารย์เนี่ย
ไม่ไม่กี่ใบ
ก็ไอตัวหนึ่งผมเอาไม้ คู่กับของคุณทำไง เข้าใจป่ะไม้เม็ดสามอ่ะ เข้าใจอีกหนึ่งไม้คุณเม็ดหนึ่งอีกหนึ่งไม้เม็ดสาม
อ๋อ
เข้าใจป่ะ แล้วแต่เสร็จแล้วคุณจะเลือกเอา
นี่ครับผมเพนียด
ความสวยความงามมันเท่ากันแหละของมันเสร็จ
อันนี้
ของเล่นใหม่ครับผมพี่น้อง
แล้วแต่คนชอบ
เอาอันยาวนี่แหละ
จะเอาไป
แล้วแต่นั่นติดกับผีอันนี้คู่ของคุณอ่ะคือผม
อืม
เล่นสายป่าครับผมคู่กับ
เว้าเว้าเว้าเอาจะได้อ่ะ
อันนี้ชานเดียว
เอ่อ
ชั้นเดียวของคุณนั่นแหละจะทำลายหน้าอกเหมือน ของอาจารย์นันเลยเนี่ยนะ ออกคิ้วคิ้วขึ้นบนนี้ตัวนี้ตัวแรกนะ เพราะปกติจะทำเนี่ยโค้งลง คิ้วโก่งบนนี่เห็นไหมเหมือนตาเหลือกเนี่ยเห็นไหมหน้าอกมันอ่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ย เนี่ยทำให้อาจารย์นันตัวแรกเลยนั่นแหละสังเกตดูคิ้วมันไม่เหมือนกัน ขึ้นกับลงขยับ
เออเออใช่ครับใช่ใช่ไม่เหมือน
ใช่ไหมอันนั้นอันนั้นรุ่นแรกเอ๊ะหน้าอกมันคนไม่สังเกตไม่รู้หรอก
ไม่เหมือน เนี่ยเนี่ย
อันนี้ดั้งเดิมนั่นน่ะอันนั้นดั้งเดิมหน้าอกมันโก่งลงอันนี้โก่งขึ้น
เนี่ยโกงขึ้นเนี่ย
อ่าใครสวยกว่ากันแล้วแต่ชอบ
ชอบไหมอาจารย์ชอบไหม
เนี่ยของอาจารย์ก็ตัวนี้ทำโก่งขึ้นแหละตัวนี้ก็ทำโก่งขึ้นให้
น่า
ตัวนี้ทำโก่งขึ้นให้ รุ่นใหม่
<laughs>
อันไหนสวยสวยไหมท่าน
ชูสวยดิโอ้โห <laughs> เอ้า
ไม่สวย
ไม่สวยก็เหยียบ
ไม่สวยแบ่งต่อเปล่า
หืม
ไม่สวยก็เหยียบ
แบ่งต่อหรือเปล่า
เอามาลองดูมาล่างก่อน
เออ แบ่งต่อหรือเปล่า
เออไอ้นั่นอยู่ไหนวะใส่รถ
ฮะ
อะไร
เก็บจะลืมไปของดี
อันนี้ปรับระดับของผมเองนี่ยังไม่โชว์
อืมครับผม
เนี่ยอันนี้ปรับระดับชานเดียว อาจารย์เองเนี่ยของผมปรับได้เลยไม่ไม่ต้องนั่นนี่รุ่นนี้นี่ประดูดำเนี่ยเนี่ยปรับได้เลยไม่ต้องไปใส่สลงสลักใส่สลักมันยาก
อืม อืม ครับ
ใส่ถ้าไม่ตรงจริงคุณใส่นี่ของผมนี่ต่อตรงปรับปรับเนี่ยปรับเอาแค่ไหน
อืม
เองนี่ใช้เอง ทำโชว์ด้วย
ครับ
อันนี้ งานปรับระดับสนใจก็ทักได้นี่สวยไหมเนี่ยประดูเนี่ยมันเศษของอาจารย์นะเนี่ยเศษของอาจารย์นะเนี่ย
ว่าเห็นผมก็จำได้แล้ว
เออสวยไหมนะเงาวับเลย
อ๋อนี่ใส่ให้ด้วยนี่
ใส่ได้
นี่ถูนี่หน่อยมัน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 ไม่เรียบร้อย
อ่าถูได้
นี่อาจารย์ดูสิ มี
เออทำให้
โคกนมอยู่ตรงนี้นะเนี่ย
ทำนม
มีนมมีนม
โอ
ให้ด้วย
นมสาว้จะจบเดี๋ยว
มีนม
ทำนมด้วยกระจกชอบเนี่ยทำนมให้
จะจบเดี๋ยวจะจบ
เหรอ
อันนี้ก็นมมีนมให้ด้วย
เดี๋ยวจะจบ น้องจะจบมีนมไม่มี
มีมีมี
เดี๋ยวจะจบบนนี้
มีมีข้างหน้าอย่างเดียวของเขามีข้างหน้าอันนี้นี่ทำให้สองนมด้วย
อืม นี่
เนี่ย
นี่สองนมนี่
เออ
เดี๋ยวเมียไม่ให้ไปต่อนกพยานนี้
<laughs>
ถูกใจไหม
ถูกใจครับถูกใจ
นี่
ถูกใจถูกใจ
อันนี้พิเศษ
สนใจ
ไม่ถูกใจ
นะราคาในของอาจารย์นันปกติผมไม่ทำนะเพราะมันใช้ไม้หน้าใหญ่นะเข้าลึก
นะ
อืม
หน้าเท่าไหร่เนี่ยเพราะไม้เนื้อเดียว
ใช่ครับ
ตัวนี้นะไม่ใช่ว่าไม้หน้าเล็กนะต้องน้อยต้องห้าเซน
ใช่
มันจะขึ้นได้เพราะมันทำอ่ะอ่า มันไม่ใช่ไม้นะเล็กเปลืองไม้นะ
ครับ
โอ้เอาแผ่นใหญ่ไหมทำให้อาจารย์นันนี่
ไม่ใช่เลย
ก็เพียนใหญ่นะ
ก็ก็ของที่คุณว่าจะขายให้ผมน่ะก็คือเอาทั้งแผ่นน่ะมาเหลาเอาเออ
แผ่นใหญ่อ๋อแผ่นใหญ่แผ่นใหญ่
แล้วไม่มี
ไม้คนละตัวกันนี้
ไม่มีติดกับพีเขาทำให้ผม
คนละตัวไม่ของนี้ไม่มีติดกระผีตัวนี้ไม่
ไม่มีติดกับพีเลยตอนเนี้ย
ไม่มันมีไม้แผ่นใหญ่อยู่แผ่นหนึ่งไง
เออตัวตัวที่ที่คุณ ไม่มีติดกระผีอยู่ตัวเดียวแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่โค้งผมนี่โค้ง
อืม
ไม่คดนะ
สวยไหมครับอาจารย์
ผมดักทุกตัว
นี่ครับสวัสดีครับอาจารย์สายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาวันนี้มารับพะเนียดเนาะ
มารับพระเนียด
อืมสั่งไปกี่หลังครับ
ทั้งหมดรวมเก้าหลัง
เก้าหลังนะครับผมของ
เก้าหลัง
ช่าง ของช่างนัดคนเดียวเลยเก้าหลังนะครับ
ครับผม
ใช้เองเจ็ด
ไปเอง
เอาไปใช้เองเจ็ด
นู่นน่ะเอาไปใช้เองเจ็ด
แบ่งจากนั้นใบหนึ่งแบ่งแปะใบหนึ่งเป็นเก้า
อื ม
ไม่เคยเยอะ
ไม่ไม่เจ็บพะเนียดช่างอื่นเลยครับเนี่ยเจ็บของอาจารย์นัดคนเดียวเลย
เนี่ยถ้าถ้าถ้าโทรศัพท์ติดนี่
เดี๋ยว อาจารย์สายจะรีบไปส่งนกเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
อาจารย์ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกรอบนึง
เจอเจอกันงานหน้าครับผม
โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้อีกรอบนึง
ครับผมขอบคุณมาก
ที่เงียบๆครับผม